ไอซูซานโอเองเซอร์ไพรส์ข้าเหรอวันนี้เดี๋ยวเซอร์ไพรส์คืนของของแบบเนี้ย
ฮัลโหลมันจะฟั
<laughs>
นี่นะ
มันมี
ชิบุ เออกลางไม่อยู่อะกลางมันตายไป
มันมีกันดะ มันมีกัน damage
ไม่ชอบชะนี
อุ้ยหายไปไหนวะเนี่ยอู้ยอมแพ้เลย
เพราะว่าแบบ
มาแล้ว
ไปคุยกับลากมะม่วง
อู้หายเลยเหรออู้เครื่องเครื่องช็อตเลยเมื่อกี้โอ้โห หนูบอกเมื่อกี้โดนอะไรดูไม่ทันโอเคฮะก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่ผมนายตัวประกอบกับเกม Onmyoji Arena กันอีกเช่นเคยนะฮะและในที่สุดก็ถึงคิวอีกหนึ่งชิกิมิในสายนินจาที่ค่อนข้างจะขี้โกงประมาณนึงแถมยังบ้าบอมากด้วยถ้าตัวนี้มันเกิดนะกับชิกิมิ mannendake หรือจะเรียก mannendake ก็ได้นะแต่ถ้าชื่อมันจะเรียกยากขนาดนี้ผมขอเรียกว่าพี่ไผ่กันแล้วกันนะพี่ไผ่นะครับก็เป็นชิกิมิสายนินจาเลนที่เอาไปครับก็จะเป็นในส่วนของเลน top กับป่านะครับผมความยากของตัวนี้นะครับสามลูกไฟนะจากที่ผมได้ไปลองเล่นๆมาหลายตาแล้วเนี่ยผมว่าตัวนี้มันเล่นไม่ค่อยยากเลยนะทำความเข้าใจ skill แบบนิดเดียวแล้วถ้าคนเล่นมันมีชั้นเชิงนิดหน่อยอ่ะบอกเลยตัวนี้ปั่นประสาทเอาเรื่องอยู่นะฮะและจุดเด่นของตัวนี้นะครับก็เป็นในส่วนของ ultimate ที่สามารถขึ้นกำแพงและก็ไปมอบฝันร้ายให้กับชิกิมิอีกฝ่ายที่เป็นพวกขาตายและตัวบางๆได้บอกได้เลยถ้าแบบตัวพวกอย่างโมมิจิหรือ เอ ดี ขาตายถ้าไม่มี sup อยู่ใกล้ๆเนี่ยผวาจัดนะโดดแต่ละรอบที skill ของพี่ไผ่ของเราจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันเลยนะฮะมาโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่จุดเด่นของตัวละครกันเหมือนอย่างเช่นเคยเลยนะฮะจุดเด่นนะครับผม Bamboo Whisper Bird เมื่อตัวของเราเคลื่อนที่นะครับผมจะทำการเก็บชาร์จพลังงานของจุดเด่นนะครับและเมื่อชาร์จตรงนี้เต็มนะครับผมจะทำให้ความเสียหายครั้งถัดไปของพี่ไผ่นะครับเพิ่มขึ้นพร้อมกับฟื้นฟู เอช พี ให้กับเราด้วยนะฮะ วิธีการฟื้นฟูพลังงานตรงนี้นะครับผมนอกจากการเคลื่อนที่แล้วเนี่ยก็จะมีในส่วนของ skill สอง แล้วก็มีในส่วนของ skill สามด้วยนะฮะ skill ที่หนึ่งนะครับผม Bamboo Sword ในส่วนของ skill หนึ่งตรงนี้จะเป็น passive นะครับศัตรูที่ถูกเราโจมตีนะครับจะโดนความเสียหายแบบไม่สนเกราะนะครับสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยนะอันนี้เป็นเลเวลสูงสุดนะครับช่วงเลเวลแรกๆก็จะอยู่ประมาณหลักสิบกว่าๆนะในส่วนของความสามารถตรงนี้ skill ที่สองนะฮะ Bamboo Penetrate เมื่อเรากดใช้นะครับจะทำการจิ้มดาบไปยังทิศทางที่เรากำหนดนะครับผมสร้างเป็นความเสียหายกายภาพและก็จะ slow เป้าหมายอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นาน หนึ่ง วินาที พร้อมกับอัพความสามารถของ skill นี้นะครับนาน เจ็ด วินาทีความสามารถตรงนี้จะอัพได้สูงสุดอยู่ที่ สาม ขั้นเลยนะฮะการอัปเกรดขั้นที่สองนะครับผมจะทำการเพิ่มความเสียหายและก็เพิ่มระยะของ skill การอัปเกรดขั้นสุดท้ายนะครับก็จะเพิ่มความเสียหายเพิ่มระยะแล้วก็จะเพิ่มเอฟเฟกต์ stun ใส่เป้าหมายที่โดน skill นี้อีก ศูนย์จุดเจ็ดห้า วินาที skill ที่สามนะฮะ Bamboo Wind เมื่อเรากดใช้ครับจะทำการพุ่งตัวออกไปยังทิศทางที่เรากำหนดนะครับเมื่อพุ่งผ่านศัตรูนะครับก็จะสามารถสร้างความเสียหายได้เช่นกันนะและเมื่อเราใช้ skill สองโดนศัตรูนะครับผมจะทำการลด cooldown skill นี้ลง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ Ultimate Skill นะฮะ Bamboo Fury skill นี้จะใช้ได้ก็ต่อเมื่อเราอยู่ใกล้กำแพง และตัวของเรานะครับต้องไม่โดนความเสียหายด้วยนะ เป็นระยะเวลา ห้า วินาทีนะครับ เมื่อเรากดใช้นะฮะจะทำการขึ้นไปบนกำแพง พร้อมกับได้รับความเร็วเคลื่อนที่เพิ่มขึ้น จากนั้น skill สามของเราจะเพิ่มระยะขึ้น และก็จะสามารถเคลื่อนที่ระหว่างของแต่ละกำแพงได้ ในระหว่างที่เราอยู่ในสถานะนี้นะครับผมตัวของเราจะได้รับโล่ความเสียหายเพิ่มขึ้น และตัวของเราระหว่างที่มีโล่อยู่นะครับจะไม่โดน ซี ซี ทุกประเภทเลยนะ แต่เมื่อศัตรูเห็นเราแล้วนะครับผมภายใน สอง วินาที ถ้าหากเราถูกความเสียหาย สถานะไต่บนกำแพงจะถูกยกเลิก และก็จะร่วงลงกำแพงทันทีเลยนะฮะ skill นี้จะสามารถกดใช้ได้อีกครั้ง เพื่อทำการพุ่งไปยังบริเวณที่เรากำหนดนะครับ สร้างเป็นความเสียหายกายภาพ และก็ slow เป้าหมายที่โดนอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์นาน หนึ่งจุดห้า วินาที โอเคครับก็จะมีประมาณนี้นะสำหรับข้อมูล skill ของตัวพี่ไผ่นะ หน้าที่ของพี่ไผ่นะครับก็ไม่มีอะไรมากเลยนะตัวนี้ Assassin จ๋าอยู่แล้วนะทำการโดดหาตำแหน่งหาพวกศัตรูที่ชอบหลุดเดี่ยวแล้วแบบพวกบางๆอะไรอย่างเงี้ยก็เรียกว่าไปมอบฝันร้ายให้กับเขานะครับ เกมไหนที่มีไผ่แล้วเล่นโหดๆเนี่ยบอกเลยตัวขาตายยืนลำบากจัดเลยนะเพราะตัวนี้มันค่อนข้างที่จะแรงแบบมากเลยนะครับหรือเราจะอยู่ในกำแพงแล้วก็จะทำการเช็ค position ของศัตรูหน่อยก็ได้ แต่ระหว่างที่เราอยู่บนกำแพงนะครับบนหัวศัตรูนะครับจะมีสัญลักษณ์ไผ่ขึ้นอย่างนี้นะ ก็เอาเป็นว่าพยายามเดินหลบๆหาเชิงดีๆนะครับผมเพื่อให้ศัตรูเดาได้ยากขึ้นนะ combo ของพี่ไผ่นะครับเออเดี๋ยวผมจะขอนำเสนอเป็นแบบ combo ตอนอยู่ในเลนกันแล้วกันนะ เพราะตอนนี้มันสามารถเอาไปอยู่ top ได้ แล้วก็จะเป็น combo แบบปกตินะครับ ขอเล่นในที่ combo ตอนอยู่เลน top ก่อนเลยนะ เวลาผมอยู่เลน top นะครับผมก็ใช้ combo ประมาณนี้เลยนะ ผมจะทำการเก็บ stack ของ skill สองไว้สักขั้น สอง หรือขั้น สาม ก่อนนะครับ จากนั้นเราจะสไลด์แล้วก็ไปจิ้มใส่แล้วก็โยกตัวออก จากนั้นก็สไลด์ออก ทำอย่างนี้วนไปเรื่อยนะครับ ยิ่งถ้าเราเป็นขั้นสุดท้ายนะครับผมมันจะเพิ่ม effect stun แล้วก็โดนความเสียหายแรงขึ้นด้วย บอกเลยว่าปวดจัดๆเลยนะ ถ้าไม่โดนตัวเล่นระยะที่ไกลกว่านะครับผม ส่วน combo แบบปกตินะฮะ แล้วก็จะทำงานกด ulti หาตำแหน่งเดินเดินไปเรื่อยๆอ่าถ้าแบบเรามั่นใจตำแหน่งนี้แล้ว แล้วก็กด ulti อีกรอบ ทิมสองถ้าอิงตามหลักความเป็นจริงอะตรงบางคือแค่เนี้ยมันก็หายแล้วนะ พอเราทิมสองเสร็จแล้วนะครับเราก็ทำการสไลด์ออกก็จะเป็นการสิ้นสุด combo ของเรานะครับ หรือจะทำอีกแบบก็ได้นะอ่าพยายามวิ่งวิ่งหาตำแหน่งพอเจอปุ๊บ ปึ้มสไลด์ออกจิ้มหนึ่งที่แล้วก็จะสไลด์ออกเราจะหนีได้ไกลขึ้นกว่าเดิมนะครับ แต่ถ้าเอาชัวร์ก็โดดมาแล้วแล้วก็ทิมสองเลย มันจะชัวร์กว่านะครับ อย่าลืมนะครับตัวนี้เป็น assassin นะ มันค่อนข้างที่จะบางเอาเรื่องเลย พยายามหาตำแหน่งแล้วก็จังหวะดีๆนะครับ ไอเทมของพี่ไผ่นะครับก็จะเป็นไอเทมประเภทพวกสาย burst กายภาพนะครับ หลักๆ key สำคัญเลยก็จะมีในส่วนของโคตรตระกูลเคียว อย่างเคียวม่วง เคียวปรโลกอ่าพวกนี้เวลาเรายืน top แล้วก็ออก Eye of Orochi มาช่วยเคลียร์ creep แล้วก็ช่วย burst skill นิดหน่อยด้วย สาม ชิ้นเนี้ยบอกเลยเป็น key หลัก มากๆเลยนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของกงจักรอันนี้มันจะช่วยให้เราได้รับโล่เอาไว้กัน skill ครั้งแรกที่เราโดนได้ด้วย เอาไว้แบบไม่ได้เช็คพุ่มแล้วเราเผลอโดนเปิดก่อนเงี้ยเราจะได้ reflect ทันแล้วก็หนีทันนะฮะ ที่เหลือก็ item ตามสถานการณ์เลยนะฮะ ฝั่งเขาเวทเยอะออกดาบกันเวทหน่อยก็ได้ หรือถ้าแบบเราโดดไปแล้วแล้วเรารู้ว่าอีกฝ่ายมันรอโถม skill ใส่เราแน่พอเราโดดไปปุ๊บหลังจากที่สังหารได้เราก็ซื้อแข็งมาแล้วเรากดแข็งเพื่อรอให้ทีมเรามาซ้อนให้ทันนะครับ ก็อย่างว่าแหละต้องดูจังหวะอะไรหลาย ๆ อย่างด้วย ดูเพื่อนร่วมทีมด้วยว่าซ้อนเราทันหรือเปล่านะ โอเคก็จะมีประมาณนี้ครับสำหรับข้อมูลของตัวพี่ไผ่ในช่วงต่อไปจะเป็นช่วง gameplay ของพี่ไผ่แล้วนะฮะจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยนะฮะไปกัน มาโอเคเข้าสู่ gameplay ของพี่ไผ่ของเรานะฮะผมว่าจะเอาไปป่าแหละ แต่พอดีทางบ้านอีกคนนึงเขาหยิบเออมันชื่อตัวอะไรวะเออเขาหยิบไอ้ตัวนั้นแหละมาป่า ผมเลยเอามายืนบนแทนนะ ยังไม่รู้นะว่าชนเลนไปกับใครคิดว่าน่าจะเป็นทามาโมะแต่ทามาโมะฝั่งเขาเอาบาเลียมาด้วย new meta
อะไรเนี่ย
อย่าบอกผมเจอกับโชฮาเนะนั่นไงโยคินชิมาแล้ว
สวัสดีครับ
เดี๋ยวแปดละฮะ
กลางบาเรียฮะ
อย่าให้มันเวลสองเราจะได้เพิ่มบัตรเราจะได้เพิ่มบัตร โอ้กูยังไม่ตาย
ห้าม
ไหนๆก็นั่นแหละเดี๋ยวผมจะให้ดูเลยว่าไผ่เลนบนก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ถือว่าแสบใช้ได้ย่อย ผมให้ลองจากไก่เลยนะตัวเนี้ยแต่ไก่ก็นั่นแหละ
เอ้ย
ตอนนี้ขนาดแม่ง nerf แล้วนะไม่ยังแรง <laughs> ตัวมันบ้ามากเลย
โคตรแรง
โคตรถึกโคตรอันตราย
วิธีการต่อยของไผ่ก็แนะนำให้เก็บ stack skill สองเป็นขั้นสามก่อนนะครับ แล้วค่อยสไลด์ไปตีเขานะ บอกเลยโคตรจุก อย่างเงี้ยมันติด stun ด้วย ตอนนี้เขาน่าจะ up สไลด์มาแล้ว
โอ้ยแหลก
อุ๊ยกินไม่ถึง โอเค เขาผ่าหัวเล่นละไอ้ผ่าหัวมันมีชื่อนะ แต่ผมไม่เคยเรียกชื่อมันสักรอบเลย
ที่ป่ามากลางนะฮะน่าจะ
มาบอลแล้วฮะ หวัดดีนาซาคุง ไม่ใช่สิ นาไซ ชอบอ่ะผมเขียนชื่อใช่ไหม
<laughs> คุณไซ
คุยข้างล่างเอาเรื่องบอกเลย บนหายฮะ ไม่รู้แอบพุ่มหรือไปไหน แต่ถามว่าเจอกับโยกินชินี่ใครได้เปรียบเสียเปรียบ <laughs> ผมว่าโยกินชินี่ได้เปรียบนะเนี่ย อุ้ยกินไม่ถึงด้วยเขินเลยอืมบอกเลย ผมมันมี stand ถึงสองหน่วย สไลด์มา นั่นแหละสวย เฮ้ยอย่าแปดดิเฮ้ย
โอ้แฟดว่ะ กลางหายกลางหาย
วายวาย ซูซ่าปิดหลังฮะ เฮ้ยสวย สวย โอ้โหแฟดเลย
ดาเมจโอเทงูตัวเล็กนี่มัน สามารถฆ่าคนได้เลยนะ
จะฆ่าเองแต่ละทียังต้องเสียแฟลตทุกรอบไปใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ยปิง
เฮ้ยเน็ตปิง
ปิง
หึ
โอ้ยฮ่า
ทำไมปิงกันหมด <laughs> ผมผมปกติ
ผมโดน โดนพร้อมกับพี่ป๊อปเลยเมื่อกี้ โอ้ย
อย่าพูดนะครับว่าใช้ค่ายอะไรเดี๋ยวเขาไม่เข้าผม
อ๋อไม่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 พูดไม่พูดไม่พูด
ไม่ใช่ ครับ
เออ
<laughs> ไอซูซานโอเองเซอร์ไพรส์ข้าเหรอวันนี้เดี๋ยวเซอร์ไพรส์คืนของของแบบเนี้ย
ฮัลโหลมันจะฟั
<laughs>
นี่นะ
มันมี
ชิบะ เออกลางไม่อยู่อะกลางเพิ่งตายไป
มันมีกันดะ มันมีกัน damage ตัดคลิปแบบน่าเกลียด โอ้โหสวย
กลางหายแล้วฮะเพิ่งตายไป
สวยครับแวมไพร์คุง จำชื่อไม่ได้เรียกแวมไพร์คุงแล้วกัน สวัสดีครับหน้าไซคุง เอ้ยข้างล่างบอกเลยหวานเจี๊ยบ
ไอ
อะไรฮะได้เวลา
ไอ เอดีฝันครับ
กลางหายฮะ
สไลด์ไปสวย ไอ้จ้าดาบสั้นเกินในเวลาเซอร์ไพรส์ต่อใครจะเป็นผู้โชคดี เฮ้ยตัวไม่ถึง โกเมนนาไซ
ไปเกิดใหม่ไป
โกเมนนาไซ
สวยครับ โอ้มันกดฮิว
แปลกนะ ยืนเลนกลางแต่ออกเต่านี่คือยังไงวะ
<laughs>
แต่ก็ได้เวลปกตินะ
ไม่ชอบชะนี
อุ้ยหายไปไหนวะเนี่ยอู้ยอมแพ้เลย
เพราะว่าแบบ
ยอมเลย
แปลกๆว่ะเอาถือว่าเป็นเกมแถมแล้วกันเดี๋ยวอีกเกมผมเอาไปปะให้แล้วกันนะ
เออ
โอ้ตัดสองเกมเลยเหนื่อยเลย
ให้มีแถมด้วย
<laughs> ถือว่าแบบแกรู้นะว่ายืนโกงเอ้ยยืนโกงเลยยืนบนมันก็เอาเรื่องอยู่
นี่
เมื่อกี้ของนำเกินทามาโมะครึ่งหลอดผมจิ้มทีเดียวหายเลยนะโอเคเดี๋ยวเราไปต่อในส่วนของเกมเวอร์ชันป่าเลยนะครับ let's go
โยคินนี่ตาที่แล้ว
เดี๋ยว โยชินโยชินตัวเดิมโบ
เอ้ยแต่แต่ไอซากุระนี่เป็นอยู่นะ
เป็นไรอะ
ตึงอะรู้สึกว่าเป็นงานอยู่ถ้าจำชื่อไม่ผิดนะแพนโดล่า
ปกติซากุระก็เป็นอยู่แล้วนะงานดีด้วย
เออ นี่
พอพอเลิกคุยแยกย้ายแยกอัดแล้วฮะอัดแล้วแยกย้ายแยกย้ายเดี๋ยวตัดออกครับเมื่อกี้
นี่อัดยังเนี่ย เอ
<laughs>
เราเป็น editor เองบอกเลย <laughs> โยคินบอกกูได้การสมใจสักที ไม่รู้ใช่คนเดิมป่ะนะ <laughs> มา เล่นให้เต็มที่ วิธีการฟาร์มของไผ่ก็ผมแนะนำให้สไลด์ไปก่อนนะ แล้วค่อยทิ่ม แล้วก็สไลด์มันจะ reset นะครับ มันก็ไม่เชิง reset อะแบบมันลด cooldown ไปอย่างเยอะเลยนะ โอ้กลางกลางโดนยับกลางโดนยับ โยคินบอกได้เวลาปลดปล่อย สวยครับ เจ้าปีศาจเล่นของสูง บอกเลยธรรมะธรรมโมไม่กลัว
อืม ใช่ฮะต่อยหมดร่วงอะต่อยร่วงหมดแหละพระ
<laughs> ต่อยหมดล่วง
<laughs>
เหมือน support ไม่อยู่
อะไรยาของเขาออกเหรอ
น่าจะมา ผ่านมาละ
โอ้ย
เฮือ
ป่าวิวบน
ธรรมะเขามักจะมีพวกพวกเสมอแบบพวกการ์ตูนโชเนนอะไรเงี้ยต่างพวกพ้อง
อย่าเอาพวกสิโว้ย
ต่อยครับ ไม่ได้สักตัวเลย เข็มเอาบนยังหวะดารุมะ
น่าจะเอาละฮะ
นี่ตรงกลางมันใส่กันยับเลยโอ้โหไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ได้หมด
คู่ล่างเราตึงอีกแล้ว โอ้โห หมดเลย กดออกเกมดีกว่า
เอ้า
กลางเราก็ไม่เข็ดจริงนะ เวลสี่กับเวลหกเนี่ย อืม แล้วก็เป็นอีกครั้งที่อาธรรมชนะธรรมะ
ครับ
แล้วเดี๋ยวป่ามันก็จะมามาซ้ำอีก
นั่นแหละครับ พลังพวกพ้อง เฮ้ยย่า ผมกำลังไปย่า โอ้โหเดินผิดลาย เดินผิดลาย ซากุระ แกไม่รอดแน่ ไอ้เชี่ยอยู่ตรงนู้น กูเดินอ้อมโคตรไกลเลย
โอ้ย
เอ้า
ครับ
<laughs> แล้วมาทำไมวะเนี่ย
พระพระน่าจะเล่นธรรมะสายธรรมะ
อืม ธรรมะแท้ทรูด้วย
ดูตารางเพลินไปหน่อย โดนป่าเคียวลายมากอาย
ซากุระ ไม่สนใจอะไรเลย ต้องบอกทีมเรามากกว่า มึงก็ไม่สนใจอะไรเหมือนกัน <laughs> มันเอากันอีกแล้ว
ระวังป่าไปล่าง
เข็มเข็มมาฮะ
รอรับเลย พระ
เข็มสไลด์
ไม่รู้อยู่ไหนนะ อ๋อพระไปกลาง
เฮือ ไม่เป็นไรฮะ มันอยู่ในยุคที่ป่าซื้อเวลาให้แชรี่แล้วรอด ส่วนโยคินเองเจอแน่ กลางเราโดนอีกแล้ว
พนมไม่มาเคลียร์กลางเหรอครับพนม
เฮ้ยวัยรุ่นทำอะไรอ่ะ
กูบอกแล้วมึงโดนแน่ สไลด์แล้ว สไลด์แล้ว ตาลุมาดีกว่า บวกกันไม่สนใจอสังหาเลยทีมผมทีมผมจังหวะนี้ โอ้โหโอ้โห อสังหาคืออะไรโอเคเราปลดปล่อยเลนกลางได้แล้วอ้าวเลนอื่นก็แตกหมดแล้วนี่หว่าผมโดนทีมเราเวทไม่นะส่วนโยคินมา ฟาร์ม object ตัวนี้ก็ได้
อะไรมาเลยน้องหืมมานี่มาหืม
เออ ทำไมเราไม่หลบมุมมันวะ
หืม ไปไหนอันนี้พามาคุยกันก่อน
<laughs> เขามีกิจ
โถ่เอ้ย
เขามีกิจนิมนต์เร่งด่วนนะ
อ๋อ โอเคโอเค
เอ้ยลืมไปเลยไอ้คลิปที่แล้วมีเขามีคนดูบอกด้วยว่าผมกดร้านค้าถี่เกินไปเขาเวียนหัว
อ่าอ่าใช่ใช่ฮะใช่ผมเห็นอยู่ฮะ
ผมจะ ผมจะพยายามปรับปรุงแล้วกันนะฮะหวังว่าจะเข้าใจนะมันเขาเรียกว่าอารมณ์ชั่ววูบ
ผมชู
<laughs> หยอกหยอกหยอก
กวนตี
เอ้ยทีมเวทอีกทีมเวทอะไรล่ะทีมไฟอีกแล้ว โยกินชิ
ได้ได้ได้โดนไปคิวอะ
เอ้ย
เอ้า
แล้วทำไมมันหล่นอย่างนั้นวะ <laughs> แล้วทำไมมันหล่นอย่างนั้นวะ <laughs> ลื่นกำแพงอย่างฮาเลย
อะไรฮะ
อืม
โอ้เราบอกแล้วจะบอกดับเบิลเทลเมื่อกี้อะอย่างหล่อเลย
อยู่ดีก็ลื่นลงกำแพงผมไปกดโดนอะไรเปล่าวะ
หล่อลื่นนะฮะ
ใครโดนอีกแล้ววะเนี่ย เอือ วายซับล่วง เข็ม
อ๋อ
เอ้ยผมต้องขึ้นผมต้องขึ้นกำแพง กำแพงอยู่ซ้าย
ไม่รอดแล้วตายไม่รอดแล้ว
เออ เออเก็บหมดเก็บหมดฮะเก็บหมดฮะ เก็บหมดฮะ
โอ้โหสไลด์หนีสไลด์หนีอย่างงี้ไม่มีเล่นแล้ว
ชิพุ ชิพุ เอ้ยเก็บเก็บเก็บ เก็บเก็บ
อ้าว
เออเก็บหมดอ่ะ
ชิพุเอ้ย
<laughs> โอ้โห ไอโอโลไอลำคาญดูแย่
เอ้าผมหายไปนี่ว่า
เก็บหมดก็ไม่หมดเก็บอุกกาบาตก็เก็บไม่ทัน เก็บอะไรไว้ได้บ้างวะเนี่ย สไลด์แล้วก็ล่วง เฮือข้างบนข้างบนเราต้องไปเสริม
พี่ป๊อปรอดอยู่แล้ว
โอ้โห
เทค
รอดอะไรล่ะ
เทคนิคการจิ้ม สองสเต็ป
มี
แค่นั้นแหละฮะ <laughs> อืมเฮ็ดอย่างต่อดีกว่าแนวบนก่อนแล้วกันบวกกันอีกแล้วเหรอ <laughs> พักหน่อยก็ได้
บวกบวกตลอดเวลา
อืมข้างล่างน่าเล่นมากจังหวะนี้ เข็มเข็มได้เตะอีกแล้ว เมกกูล่วงอีกแล้ว โยคิน อย่าเติมเลือด ขี้เขียวกูไล่ยิงโหดมาก
โอ้ยเฮียมึงอีกแล้วโอ้ยอ๋อ
เอ้า ผมกดผิด step ไอ้เหี้ย
ชอบหาเอาชิบหายแล้วมึงช้ำเออเออเออ
อะไรมาแล้ว
ยังไง
ไปแล้วจ้า
ยังไง
<laughs> ดีกดบอกไอ้ตาย
ไอ้เจ้าไอ้เจ้า
คุณอาจิบานะทำไมถึงเอาแต่ดูล่ะครับ
ไม่
แย่มาก
โอ้โห
บอกเลยไม่มีใครชั่วกว่านี้อีกแล้ว
ลงมาลอง
สกิลเจ้าปีศาจแบบดูอายไปเลยอะ
โอ้โหอีกนิดเดียวเอง
เวละเวละ
ไม่มีให้เกาะเลยเอ้กูจะเกาะพี่แชมป์เดินหนีโกกูเหลือจะเชื่อ
ชั่วร้าย
แม่งไง โอ้โหแม่งสุดท้ายแล้ว
ชั่วร้าย เข็ม เอ็งคิวพี่ พี่จำได้ พี่กำลังไปไอ้หนุ่ม เฮ้ย คุณปั๊บรอบมันมาแถวนี้หน่อยได้ไหม
Nope.
สวยฮะ โดดไม่โดนด้วยเมื่อกี้ เฮ้ย กดล้างขาบ่อยจะตีมือขาดเลยเนี่ย
ไม่ไปบนละถ้าบนนี่รู้สึกอาถรรพ์ชิบหายเลยไม่แตะสักทีป้อมอ่ะไอ้ยป้อมบน
มีล่องแก่งเดลิเวอรี่อยู่
นี่ครับ
ลุย
นี่
แอนตี้ผมอีกสิบกว่าวิอะใจเย็นกันก่อนได้ไหมู
ก
อีเขียวไม่เย็นแล้วจังหวะนี้ <laughs> ตับเราก็ไม่ใจเย็นเลย มาแล้ว
ไปคุยกับลากมะม่วง
อู้หายเลยเหรออู้เครื่องเครื่องช็อตเลยเมื่อกี้ โอ้โห หนูบอกเมื่อกี้โดนอะไรดูไม่ทัน
เวลาลอยป้อมอ่าไม่มีพระมาเฝ้ากุฏิแล้วโว้ย
จะเพิ่มความแรงด้วยปลาหมึกขั้นที่สาม
ไม่เอาเพชร
มา ได้เวลา
น่าจะ น่าจะอยู่บน
ล่องแก่งและล่องลอย
แฟนก่อนได้เปรียบไว้ไอ้พวกทุเรศ
สามสี่ตัวเลยทีเดียวเชียว
แล้วใครกลัวกลัวกลัวเออ บอกเลยนี่มันเป็นการเซตไฟบอกเลย
อืมเซตไฟ
อันนี้เรียกขี้โม้
แล้วดูท่านอนตายอย่างนั้น
ไม่น่าใช่เซตไฟนะ
ดูท่านอนตายอย่างอนาถเลยโอ้
สมควรสมควรสมควรแล้ว
แล้วทำอะไรก็ทำไมไม่ยอมจบนั่น <laughs> อย่างหาเลยเกมนี้
ป้อมตี ทีนึงไม่ตายว่ะ
แหมกำลังจะบอกเลย เอ็ม วี พี เป็นของเราแต่ไม่ได้ขี้เคียว
แล้วคุณแชมป์ก็ก็เอา เอ็ม วี พี ตาที่แล้วมาใส่ตาเนี้ย
<laughs> อีกอีกแล้ว
เออ
เอาอีกแล้ว
ใช่ใช่ใช่
บอกเลยขี้เคียวข้างจัดเกมนี้พูดเสริมนิดนึงเลยแล้วกันใครอยากเล่น เอ ดี ครับบอกเลยแพทนี้ขี้เคียวโกงมากก็ไปลองเล่นกันได้นะส่วนไกด์ขี้เคียวก็ไม่ทำหรอกโอเคเดี๋ยวเราไปฟังสรุปในส่วนตัวของพี่ไผ่ของเรากันเลยนะฮะโอเคฮะเป็นไงบ้างครับสำหรับตัวละครอย่างพี่ไผ่ของเราก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่จัดได้ว่าแรงมากๆตัวนึงเลยนะครับออกสายแบบตัว burst ล้วนๆอย่างเงี้ยอ่ะจิ้มหนึ่งทีโดดหนึ่งทีบอกเลยตัวบางๆมีหายอะอย่างหนูเกมนี้นะบอกเลยอยู่ดีก็หลับตัวมันแบบแรงมากๆเลยนะแต่ก็นั่นแหละฮะด้วยความที่เป็น assassin มันก็ยังมีความบางของตัวมันอยู่ก็กะจังหวะการเข้าดีๆด้วยไม่จำเป็นต้องเปิดก่อนเสมอไปนะครับไอ้ที่ผมบอกว่า set fight อันนั้นผมอ้างนะ <laughs> ใครจะไปฝึกเล่นก็ไปฝึกได้นะครับเป็นอีกตัวที่ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ทำความเข้าใจ skill นิดหน่อย combo แบบตาม step ดีๆหรือแบบมีชั้นเชิงนิดหน่อยก็สามารถดึงประสิทธิภาพตัวนี้ได้แบบสุดๆแล้วนะครับแนะนำเลยนะฮะตัวนี้แต่ถ้าอยากได้แบบบ้าระห่ำกว่านี้ก็แนะนำให้ไปเล่นไก่ดีกว่านะบอกเลยตัวนั้นโคตรแรงโอเคถ้าชอบคลิปนี้รบกวนกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับหวังว่าจะเข้าใจแล้วก็ถูกใจเพื่อนๆนะครับผมไปละเจอกันฮะ
เจอกันในเกมต่อไป